กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย พี่น้องคะเช้าวันใหม่นี้ให้เราร่วมใจกัน เข้าเฝ้าพระเจ้าและทูลขอการทรงนำจากพระเจ้านะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระบิดาเจ้าด้วยใจที่ชื่นชมยินดีและด้วยใจปรารถนาที่จะรับฟังถ้อยคำของพระองค์ และขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำที่ ทรงเลี้ยงดูชีวิตฝ่ายวิญญาณของข้าพเจ้าทั้งหลายทุกๆวันและเช้าวันใหม่นี้ขอพระเจ้าทรงนำขอขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะพี่น้องคะ หากถามพี่น้องว่า มีสิ่งใดในโลกนี้เป็นสิ่งที่คงอยู่ตลอดไปได้ อาจจะมีบางอย่างนะ คงอยู่ได้อาจจะบางคนบอกว่าไม่มีสักอย่าง แต่สำหรับหอม หอมก็ตอบว่ามีนะ ค่ะ หอม ได้อ่านใน พระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่แปด ที่นั่นกล่าวว่า ต้นหญ้าก็เหี่ยวแห้งและดอกไม้ก็ร่วงโรยแต่พระวจนะพระเจ้าของเราจะยั่งยืนเป็นนิจ นี่เป็น ความเชื่อของคริสเตียนเรา เราต้องเชื่อว่า พระวจนะของพระเจ้าจะยั่งยืนเป็นนิจ เพราะว่านี่เป็นความจริง พระเจ้า ทรงยั่งยืน ตลอดไปใช่ไหมคะ แล้วพระวจนะของพระเจ้า แน่นอนก็จะยั่งยืนตลอดไปด้วย ใน ข้อพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่แปดนั้น อิสยาห์ได้ ฉาย ต้นหญ้า และดอกไม้ ที่สามารถเหี่ยวเฉาเหี่ยวเฉาไปได้ได้นั้น มาเปรียบเทียบกับ พระวจนะที่ยั่งยืนเป็นนิจ จุดเน้น ก็คือเน้นถึง การ เป็นชั่วคราว ความที่การที่สามารถเน่าเปื่อยได้ของ ดอกไม้ของต้นหญ้า ไปเปรียบเทียบกับพระวจนะของพระเจ้า ที่ น่าเชื่อถือ และสามารถอยู่จนนิรันดร์กาล พี่น้องคะ พระวจนะของพระเจ้าจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่พระวจนะของพระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิต ของผู้ที่ รับพระวจนะของพระเจ้า ด้วย ความเต็มใจ ด้วยความชื่นชมยินดี เมื่อเรา ได้รับ พระวจนะของพระเจ้า เราได้รับคำเตือนจากอาอาจารย์ อิสยาห์แล้ว พี่น้องคะ ข้อเตือนนี้ให้เราไปดูถึงไปใคร่ครวญถึงการเป็นถาวร ความการที่อยู่ชั่วนิรันดร์กาลของพระวจนะนั้น เตือนเรา สองประการ ประการหนึ่ง ให้เรา เชื่อว่า พระวจนะของพระเจ้า ยั่งยืน คงอยู่ จนถึง นิรันดร์กาล ให้เราตรวจสอบว่าเราเชื่อเช่นนี้หรือเปล่า หากเรา ไม่สามารถที่จะเชื่อเต็มปากของเราเต็มใจของเรา เราก็ต้องคิดอีกว่ามีเหตุผลอะไรทำให้เรา ไม่สามารถเชื่ออย่าง ทั้งหัวใจของเรา เราต้องหาเหตุผลให้ได้ เพราะว่า ความคิดเหล่านั้นอาจจะทำให้เราไม่สามารถที่จะ รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลัง และ ไม่สามารถที่จะให้ พระวจนะของพระเจ้า แสดงอิทธิพล ต่อชีวิตของเรา พี่น้องคะ แล้วถ้าหากคำตอบของเราคือใช่ แล้วเราต้องถามตนเองอีกว่าถ้าเป็นใช่แล้วเราได้ ทุ่มเท เวลาของเรา ทรัพย์สมบัติของเราและชีวิตของเรา กี่เปอร์เซ็นต์น่ะ ที่จะให้กับสิ่งที่ ยั่งยืนถาวร คงอยู่จนถึงนิรันดร์กาลคือพระวจนะของพระเจ้า เรา ใคร่ครวญถึงการลงทุนชีวิตของเรา เราลงทุนเท่าไหร่ในสิ่งที่ คงอยู่จนถึงนิรันดร์กาล หรือเราปัจจุบันการความเป็นอยู่ของเราก็อยู่เพื่อสิ่งที่จะเน่าเปื่อยได้ สิ่งที่ อยู่ชั่วคราวเท่านั้น ถ้าสิ่งเหล่านั้นมีประโยชน์อะไรต่อเราในเมื่อเราตายแล้ว คริสเตียนเราก็รู้ว่าเราก็จะต้องเจอต่อหน้าพระพัก พระคริสต์ใช่ไหมคะ เราจะมีรายการรายงานถึงสิ่งที่เราได้ทำบนโลกนี้ และพี่น้องคะ เราจะรายงานอย่างไร ดังนั้น ให้เราเอาจริงเอาจังที่จะไปใคร่ครวญนะพี่น้องคะ ที่เราได้ยึด สิ่งที่ยั่งยืนนี้คือพระวจนะของพระเจ้าไหวไหมคะ พี่น้องคะ เราได้ ให้ ลงทุนชีวิตของเราในถึงสิ่งที่ จนถึงนิรันดร์กาลไหมคะ พี่น้องคะ พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่แปดข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสองว่า พวกท่านยึดมั่นในคำสอนของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง เราเป็นสาวกอย่างแท้จริงของพระเยซูหรือเปล่า และในข้อที่สามสิบสองบอกว่า และพวกท่านจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไท พี่น้องคะ เราได้สัมผัสถึงความเป็นไทของการที่เรา ได้รับพระวจนะของพระเจ้าไหม หรือเรารู้สึกว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนนั้นกำลังผูกมัดชีวิตของเรา นี่ก็ทำไม่ได้ นั่นก็ทำไม่ได้หรือเปล่า กับพี่น้องคะ ไม่ใช่ค่ะ คำพระวจนะของพระเจ้าให้เรามีขอบเขตในการดำเนินชีวิต เพื่อที่จะไม่หลงผิด เพื่อที่จะสามารถเป็นให้เกียรติดำเนินชีวิตอย่างให้เกียรติต่อพระเจ้า และสามารถที่จะรับมรดกอันถาวรที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า พี่น้องคะ อย่าเสียโอกาสนี้นะ ให้เรา ดำเนินในสัจจะของพระเจ้า ผ่านการที่เราหมั่นอ่านพระคัมภีร์ของพระเจ้า และจดจำ ใคร่ครวญ พระวจนะของพระเจ้า และนำไปใช้ในชีวิตของเรา เพื่อที่เราสามารถที่จะมีพระวจนะในการที่จะ ตักเตือนเรา ที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิด และ ให้เราได้รับการอบรมและดำเนินชีวิตในความชอบธรรมนะคะ พี่น้องคะ เราจะเป็นคนที่ดีพร้อมที่ สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าในทุกด้าน ถ้าเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบคุณพระองค์อย่างยิ่ง ที่พระองค์ทรงประทานพระวจนะของพระเจ้า เป็นที่นำทางข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถที่จะอยู่ใน พระพรอันถาวรของพระเจ้า สามารถที่จะได้รับมรดกที่พระเจ้าทรง จัดไว้ในสวรรค์ รอคอยวันที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะมารับ พระองค์เจ้าค่ะ และพระพรนี้ นำข้าพเจ้าทั้งหลายดำเนินในเส้นทางแห่งชีวิตที่มีความหมายอยู่เพื่อพระคริสต์ไม่ใช่อยู่เพื่อ ทำให้ ชีวิตของตนเอง อิ่มน้ำด้วยวัตถุ แต่ทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถที่จะปฏิเสธ สิ่งทำในในการทำสิ่งที่ชั่วและสามารถที่จะ สะสม ทรัพย์สมบัติที่มีค่าถาวร พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าทั้งหลายให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถที่จะช่วยซึ่งกันและกันในการที่จะ ยึดสิ่งที่ถาวร ยั่งยืนนั้นไหวนะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแด่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ อย่างยิ่งพระองค์เจ้าข้า และขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเดินในทางของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ